สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านจ้า มาพบมาพ้อกับสาวสกลละเบอ By Norway อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้สิพาเลาะป่าจ้ะ มาสำรวจเห็ด ว่าเห็ดมันออกหรือยัง มากับสามีค่ะ <laughs> ขอบคุณพี่น้อง FC ที่น่ารักที่ยังจำกันได้จ้า ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามากดติดตาม ให้กำลังใจเด้อจ้าเด้อ ไปเลาะป่านำกันจ้า วันนี้มาเลาะป่ากับสามีจ้ะ บรรยากาศป่าก็ยังแห้งอยู่พี่น้อง ไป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  นี่จ้ะ เห็นหยังต่อหน้าพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง <laughs> นี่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  มาเบิ่ง มาเบิ่ง มันกำลังออก นี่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  โอ้ย ได้แล้ว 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 นี่ โอ้ย ท่ากิน ท่ากิน นี่อีกดอกนึง อีกดอกนึง กำลังออกพี่น้อง กำลังออก นี่ กำลังออก ว้าย เดี๋ยวไปเลาะอีกจ้ะ เลาะอีกจ้ะ มา มาตัดขาได้ปะนี่ โอ้ย โอ้ย หนอน เน่า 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 อันเหลืองๆ นี่ตัดออกจ้ะ กินไม่ได้ จ้า ไปเลาะอีกจ้ะ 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 เผื่อพ้ออีก มันกำลังจะขึ้น ป่ามันแห้ง ผู้พาสำรวจเห็ด ย่างนำแล้ว นี่แหละจ้า ป่ามันยังแห้งอยู่จ้ะ มาเบิ่งว่าเห็ดหยังอันนี้พี่น้อง ว้าย กำลังออก ดอกตะมุตะมิ นี่ ดอกตะมุตะมิ ดอกกำลังพอดีแกงแซ่บ มันยังบ่ทันออกหลายจ้ะ มันเพิ่งจะเริ่มออก ไปเลาะอีกจ้ะ ป่ามันยังแห้งอยู่ ต้องฝนตกมาอีกสักหน่อยสักก่อน ไปเลาะอีกจ้า เผื่อพ้อ มันยังบ่ทันขึ้นหลาย มันยังบ่ทันออกหลายเลย ป่ามันยังแห้งอยู่จ้ะ ไปเลาะไปเรื่อยๆ เบิ่ง สิพาไปเบิ่งเห็ดคันทะเลนว่ามันออกหรือยังทางใน มันเพิ่งจะเริ่มออกจ้ะพี่น้อง เบิ่ง นี่ ยังดอกตะมุตะมิ นี่ ดอกตะมุตะมิ กำลังแกงแซ่บส่ำนี่ เบิ่งนี่ มันเพิ่งจะเริ่มออก กำลังดอก กำลังแกงแซ่บส่ำนี่ ดอกยังบ่ใหญ่ เดือนสิงหาพุ้นเด้อ มันจั่งสิเริ่มออก อันนี้มันจะหาออก ไปจ้ะ ไปเลาะป่าก็ยังแห้งอยู่จ้า นี่ล่ะ ผู้พามาย่างสำรวจ โอ้ย แต่งตัวสบายสบายเด้อ มา มาจ้า มาจ้า มาเก็บเห็ดนำกันจ้า เบิ่งแน่ เต็มเลย แม่นเบิดจ้ะ ใช่หมดเลยจ้า เบิ่ง ยาวไปถึงนู่นเลย นี่จ้ะ ให้เบิ่ง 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 แล้วสิพาเก็บ จ้า ป่าข้างทางจ้ะ ป่าข้างทาง อ่ะ พากันมาแต่ป่าใหญ่แล้วก็เลยแวะป่าน้อย ป่าใหญ่ไม่มีค่ะ เบิ่งสุดเข้าป่า โอ้ย อยู่นี่ก็มี โอ้ย นี่จ้ะ ออกจากป่าใหญ่แล้วก็เลยแวะป่าข้างบ้าน ป่าใหญ่ป่ามันแห้งยังบ่ทันมีจ้า โอ้ย ดอกช่วยๆ เก็บกองไว้ก่อนจ้ะ เก็บกองไว้ก่อนจ้า มาเก็บมุมนี้ ว้าย ว้าย <laughs> เอ้ย ขอบคุณพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านเด้อจ้ะเด้อ ที่บ่ลืมสาวสกลผู้นี้จ้า กำลังขึ้นเต็มเลยจ้ะ นี่ เต็มเลย ป่าใหญ่บ่ได้เห็ด มาได้ป่าข้างบ้าน กำลังสิเข้าเฮือนก็เลยแวะ นี่จ้ะ เบิ่งแหน่ เต็มเลย เหลืองอร่าม สามีก็เก็บพอสามีจ้ะ ขากล้องก็บ่ได้เอาลงมา โอ้ พี่น้องเอ้ย เก็บกองไว้ก่อนเด้อ สวยๆ ได้ยินแต่เสียงรถ เพราะว่าอยู่ป่าข้างทางกลับบ้านพอดี ย่างลงมาส่องเบิ่งซื่อๆ ได้นี่ คิดว่ามันยังไม่ขึ้น นี่ไง ว้าย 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 เบิ่งแหน่พี่น้อง จะสิเก็บหว่างใดก่อน เหลืองอร่าม แต่ดอกงามๆ นี่ ขาอวบๆ เบิ่งเนี่ย พวกยาวไปฮอดทางเลย เบิ่งแม่นเบิดจ้ะ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง แม่นเบิดเลยจ้า เก็บป่าข้างทางอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ เสียงรถ เสียงรถ กำลังจะเลี้ยวเข้าบ้านจ้า ก็เลยแวะดู เบิ่งแหน่ โอ้ มีดก็บ่ได้ถือลงมา ถุงก็อยู่กับสามี เบิ่งแหน่ผู้ เพิ่นก็เก็บคนละมุม ทางนี้เก็บกองไว้ ทางนี้บ่มีถุง เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่ ทางพี้ เต็มเลย เก็บกองไว้ เก็บกองไว้จ้ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านเด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามารับชม เข้ามาส่งกำลังใจให้สาวสกลคนไกลบ้านคนนี้จ้า โอ้ย เบิ่งแหน่ผู้ พี่น้อง สิเก็บไปทางใด สิเก็บไปทางใด เบิ่งพู้น ดอกกำลังงาม เบิ่งแหน่ผู้ แม่นเบิดผู้ ผู้ แม่นเบิดผู้จ้ะ ว้าย <laughs> จุ่มนี้อีก จุ่มนี้อีก มาแน่พี่น้อง ดอกกำลังงาม เสียงรถกะแล่น <laughs> เบิ่งแหน่ผู้ แม่นเบิด พู้น ว้าย เก็บแนวใดดีพี่น้องเอ้ย เก็บกองๆ ให้สามีมาตัด ตัดขามันจ้ะ เบิ่ง สะออน สะออน ว้าย ตะลึงป่าเดียวได้เต็มถุงเลยบัดนี้ พอแกงเลย บักกายเขาพอแกงบัดนี้ หลายคัก ป่าข้างทาง ตรงนี้อีกพี่น้องเอ๋ย ปลูกหนึ่งเลย ว้าย ยังเก็บบ่ทันเบิดเด้อจ้ะเด้อ ผู้เบิ่งนะผู้ จ้ะ เบิ่งนะ โอ้ย งาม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 พี่น้อง เก็บก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขากล้องก็บ่ได้ถือมา มันก็เลย โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจจ้า เบิ่ง เต็มเลยจ้ะ <laughs> เก็บเห็ดก่อนเด้อ ขากล้องบ่ได้ถือมา ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะ เบิ่งแน่ จุ่มเดียว จุ่มเดียว เต็มเลยจ้ะ ขออนุญาตเก็บก่อนจ้ะ เก็บให้เบิ่งแล้วนี่จ้ะ แม่นเบิดผู้ สิทับฮอดเห็ดผู้ เบิ่งแน่ พบพ้อกันใหม่เด้อจ้ะเด้อ พบพ้อกันคลิปใหม่เด้อจ้ะเด้อ พบพ้อกันคลิปใหม่จ้า เบิ่งแน่ เก็บกองไว้ผู้ เก็บอยู่ทางอีหลีอีหลอนี่แหละจ้ะ ป่าข้างทาง พบพ้อกันใหม่จ้า สวัสดี อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ